สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำ ขนมมันสำปะหลังนะคะ เรามาดูส่วนผสมกันค่ะ ว่าจะมีอะไรกันมั่งค่ะ มาดูส่วนผสมกันนะคะ นี่ค่ะ ส่วนผสมจะมีมันสำปะหลัง 750 กรัม มะพร้าว 250 กรัม แป้งมัน 15 กรัม น้ำตาลทราย 250 กรัม น้ำเปล่า 230 กรัมนะคะ แล้วก็สีผสมอาหารนิดหน่อยค่ะ เราจะใส่แค่นิดหน่อยนะคะ มาดูกันวิธีทำกันค่ะ เราจะมาหั่นมันสำปะหลังกันนะคะ นี่มันสำปะหลังกันนะคะ เราจะหั่นบางๆ เราจะหั่นบางๆแล้วเราค่อย ไปปั่นในเครื่องนะคะ นี่ค่ะ วันนี้ก็เหมือนเดิม ไม่มีใครถ่ายให้ก็ถ่ายเองค่ะ นี่ค่ะ หั่นให้เขาบางๆค่ะ เราจะได้ไป ปั่นง่ายๆนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ หั่นสับให้ละเอียด แล้วเราก็ไปปั่นกันนะคะ มาดูค่ะ หลังจากที่เราหั่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ นี่มาปั่นกันดูนะคะ นี่ค่ะ เอามันสำปะหลังใส่ เราไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เราใส่นิดเดียวค่ะ ใส่หารสี่นะคะ แล้วเราก็จะใส่น้ำลงไปทีละเล็กทีละน้อยค่ะ เอาน้ำสองทัพพีนะคะ เราก็จะมาปั่นกันดูค่ะ จะปิด นี่ค่ะ เราปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ ก็จะได้เนื้อเนียนๆแล้วเราก็จะมาใส่น้ำตาลกันค่ะ ใส่น้ำตาลกันนะคะ ส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ นี่ค่ะ ส่วนผสมเข้ากันเรียบร้อยแล้วเราจะปล่อยไว้ประมาณ 20 นาทีนะคะ แล้วเราค่อยมาทำต่อกันนะคะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราพักน้ำตาล แล้วก็มันเข้ากันดีนะคะ เราก็จะมาผสมแป้งกันค่ะ จะมาใส่แป้งกันนะคะ ใส่แป้งกันเราค่อยๆคนกันค่ะ ค่อยๆคนให้เข้ากันนะคะ นะคะ พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะมาแบ่ง3ส่วนแล้วก็ใส่สีกันนะคะ แบ่ง3ส่วนเท่าๆกันค่ะ เรากะเอานะคะ นี่ค่ะ ได้3ส่วนเท่าๆกันแล้วนะคะ เราจะมาใส่สีอย่างละนิดละหน่อยค่ะ นี่คือสีผสมอาหารค่ะ อันนี้สีเขียวใส่นิดเดียวค่ะ เราไม่ต้องไปใส่เยอะค่ะ ใส่นิดเดียวพอเป็นสีนะคะ อันนี้สีส้มค่ะ มันก็สีส้มแล้วเราก็ใส่นิดเดียวค่ะ อันนี้สีชมพู พอให้เขาเป็นสีสันนะคะ ใส่อย่างละนิดละหน่อยค่ะ แล้วเราก็จะมาคนให้เข้ากันดีค่ะ เขาก็จะได้สีเขียวอ่อนๆ คนให้เข้าดีนะคะ คนให้เข้ากันดีค่ะ เราจะไม่ใส่สีเข้มนะคะ พอเรานึ่งแล้วมันจะเป็นสีเข้มเลยค่ะ นี่ค่ะ ได้สีเขียวแล้วเราก็มาคนสีเหลือง มันเขาสีเหลืองอยู่แล้วค่ะ ถ้าใช้มันแก่เขาก็จะสีเหลือง ไม่จำเป็นต้องผสมสีนะคะ อันนี้สีเหลืองค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แต่ละสี อันนี้สีชมพู สีชมพูเราก็ใส่นิดเดียวค่ะ นี่ค่ะ เราจะได้3สี อันนี้สีเขียวค่ะ เราจะได้3สีค่ะ แล้วเราก็จะมาใส่ถ้วย นึ่งกันนะคะ เราจะแบ่งใส่ถ้วย 3ถ้วยนะคะ ถ้วยละสีค่ะ นี่สีชมพูก่อน เราจะนึ่งกัน2ครั้งนะคะ แล้วก็สีเขียว สีเขียวกันค่ะ อันนี้สีเหลือง สีเหลืองกันค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะทำให้เขา เท่าๆกันค่ะ ให้เขาเนียนๆค่ะ นี่ เราได้3สีแล้วนะคะ เราไปตั้ง นี่ค่ะ เราจะได้3สีแบบนี้นะคะ แล้วเรามันรอนึ่งกันค่ะ นี่ค่ะ เราใส่ถาดรอนึ่งกันนะคะ เราจะนึ่งกันประมาณ 20 นาทีกันค่ะ ทีนี้เราจะตั้งน้ำเดือดกันนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดรอนึ่งกันเลยค่ะ น้ำเราก็เดือดแล้วนะคะ เราจะมาใส่ขนมกันค่ะ นี่ค่ะ เรามาใส่ขนมกันเลยนะคะ เราจะนึ่งประมาณ 20 นาทีค่ะ พอเราใส่แล้วเราปิดฝาทันทีเลยค่ะ เราปิดฝากันแล้วนะคะ เรามาจับเวลากัน 20 นาทีค่ะ มารอดู 20 นาทีกันนะคะ นี่ค่ะ อีกอันนึงเราจะมาใส่ถ้วยกันแบบนี้นะคะ เราจะทำกัน2แบบค่ะ นึ่งกัน2แบบนะคะ เราจะใส่ถ้วยใส่พิมพ์กันค่ะ ขนมมันสำปะหลังนะคะ มาดูค่ะ ว่าจะเป็นยังไง เราลองใส่ให้สวยงามกันค่ะว่า จะสวยงามกันแค่ไหนนะคะ มาดูกันค่ะ นี่ค่ะ เราก็นึ่งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ 20 นาที เราก็จะรอให้เย็นค่ะ เย็นแล้วเราก็จะมาตัดกันนะคะ คลุกมะพร้าวกันค่ะ มาดูกันค่ะ นี่ค่ะ อีกถาดหนึ่งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ สวยงามมากค่ะ นี่ค่ะ มือเราล้างสะอาดดีแล้วนะคะ เราก็จะมาตัดกันค่ะ เราจะเอากรรไกรตัด เป็นชิ้นเล็กๆกันนะคะ เราไม่ตัดชิ้นใหญ่ค่ะ นี่ค่ะ เราจะตัดแล้วก็คลุกมะพร้าวกันค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อย สีเขียวนะคะ อันนี้สีเขียวค่ะ เราก็จะมาตัดกันสีชมพูกันต่อค่ะ เรากรรไกรตัดกันนะคะ เราก็ตัดเป็นชิ้นพอคำกันค่ะ พอคำค่ะ นี่ สีชมพูก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ เราก็จะมาตัดสีเหลืองกันนะคะ นี่ค่ะ เราจะได้ขนมมันสวยๆกันค่ะ เราจะได้ขนมมันสามสีสวยๆกันนะคะ นี่ค่ะ ขนมมันสวยๆสามสีกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูกันค่ะ อันนี้ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูสวยๆกันค่ะ มาชิมดูกันค่ะ ว่าจะอร่อยแค่ไหนนะคะ นี่ ชิมสีชมพูก่อนนะคะ อร่อยมากค่ะ นี่ค่ะ ขนมมันสับปะหลังเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ลองทำกันดูนะคะ อร่อยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ จัดเสิร์ฟกันแล้วนะคะ อร่อยมากค่ะ